สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์กนกรักษ์ เผ่าภูธรจะมาพักเรื่อง เอาละ <laughs> โอเค สวัสดีค่ะ อาจารย์กนกรักษ์ เผ่าภูธรนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการให้อาหารทางจมูกถึงกระเพาะอาหารนะคะ หรือทาง เอ็น จี Tube นะคะ การให้อาหารนี้มีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง ให้ในกรณีคนไข้ที่ไม่สามารถกลืนอาหารได้ด้วยตัวเอง สอง นะคะ ให้กรณีคนไข้ที่ไม่รู้สึกตัว สาม คนไข้ที่ จะมีเกิดการสำลักได้นะคะ จริงๆแล้วการใส่สาย เอ็น จี Tube นอกจากวัตถุประสงค์ในการให้อาหารแล้ว ยังมีวัตถุประสงค์อย่างอื่นด้วย เช่น การไปหยุดเลือดในกระเพาะอาหารนะคะ อีกอย่างก็คือการใส่สารอาหารเพื่อที่จะ หลายอย่าง โทษทีนะคุณหมูไปตัดเอานะ <laughs> วัตถุประสงค์ของการใส่ เอ็น จี Tube นะคะ นอกจากการให้อาหารคนไข้ที่ไม่รู้สึกตัว หรือคนไข้ที่มีการสำลักได้ขณะกลืนอาหาร การใส่ เอ็น จี Tube ยังมีวัตถุประสงค์คือไปหยุดเลือดในกระเพาะอาหารได้นะคะ หรือการล้างท้องหรือเขาเรียก gastric lavage นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการให้อาหารทางสายยางหรือการ feeding นะคะ อาหารที่ให้ก็จะเป็นอาหารเขาเรียก Blenderized Diet คืออาหารปั่นนะคะ ซึ่งมีสารอาหารครบให้กับคนไข้นะคะ ก่อนอื่นที่จะให้เราจะต้องมีหนึ่งนะคะ ไปล้างมือนะคะ ทุกครั้งก่อนที่จะทำอะไรกับคนไข้คือล้างมือ บอกคนไข้ว่าจะให้อาหารแล้วนะคะ แล้วก็จัด นะคะ คนไข้ให้อยู่ position คล้ายๆกึ่งนั่งคือเกือบ เก้าสิบ องศา หมุนเลยเลยลูก โอเค ลูกเก่งพอ อุปกรณ์นะคะ ที่เราจะพูดถึงก็จะมี syringe ส่วนใหญ่จะใช้ syringe แก้วนะคะ เพราะว่า ง่ายต่อการที่จะให้อาหารแล้วก็ไม่ติดเวลาที่เรา feed อาหารนะคะ อันที่สองนะคะ ก็จะมีอาหารนะคะ อาหารเหลวที่ปั่นแล้ว หรือมีอาหารสำเร็จรูปแล้วนะคะ อันที่สามก็คือน้ำที่เราจะใส่เวลาที่หลังจากคนไข้ที่ feed อาหารนะคะ ตามด้วยน้ำหรือมียาหลังอาหารนะคะ อันนี้เราต้องเตรียมให้พร้อมนะคะ แล้วก็มีตัวที่ test คือน้ำเปล่าที่จะใช้ test ว่าสายนั้นอยู่ในกระเพาะอาหารหรือไม่นะคะ แล้วก็จะมี หูฟังเป็นอะไรนะคะ เพื่อที่จะ test ว่า สายนั้นอยู่ในกระเพาะอาหารหรือเปล่า หลักสำคัญก่อนที่จะให้อาหารคนไข้นะคะ ทาง เอ็น จี Tube ก็คือให้รู้ว่าสายนี้อยู่ในกระเพาะจริงหรือเปล่านะคะ ไม่ได้เลื่อนหลุดขึ้นมาอยู่ที่ปอด ซึ่งจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อและเกิดสำลักและผู้ป่วยเสียชีวิตได้นะคะ อันดับแรกเราไปดูมีการหลุดเลื่อนที่จมูกหรือไม่นะคะ อันนี้เราดูแล้วนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เราต้องเปลี่ยนให้ได้แล้วนะคะ หลังจากฟีดอาหารครั้งนี้เราต้องเปลี่ยนให้คนไข้นะคะ เพราะว่า พลาสเตอร์ตรงนี้มันเริ่มติดและเหนียวแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะที่เราจะ test ง่ายๆก่อนอันดับแรกนะคะเราจะ test โดยการเปิดนะคะ สายแล้วก็ เอาสายนี้จุ่มลงในน้ำนะคะ ถ้าไม่มีฟองแสดงว่า สายนี้อยู่ในกระเพาะอาหารถ้ามีฟองแสดงว่าอาจจะสะบัดเข้าปอดไปแล้วได้นะคะสายอาจจะเลื่อนขึ้นมาอยู่ตรง ปอดได้ซึ่งอันตรายอันนี้ไม่มีนะคะไม่มีฟองนะคะ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งในการเทสนะคะ วิธีต่อมา คือการใช้ฟัง ใต้ลิ้นปี่เยื้องมาทางซ้ายนิดหนึ่งคือส่วนที่อยู่ของกระเพาะอาหารนะคะ เราจะใช้ ฝีดอากาศเข้าไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นะคะ ซีซี เพื่อที่จะฟังนะคะ เราจะได้ยินเสียงนะคะก็คือสายอยู่ที่